สวัสดีครับนักเรียนก็กลับมาพบกันนะครับในเรื่องของบทที่สี่นะครับเรื่องของร้อยละและอัตราส่วนนะครับครั้งนี้เราก็ยังอยู่ในส่วนของ เอ่อร้อยละอยู่นะครับอันนี้เป็นครั้งที่สี่นะครั้งที่หนึ่งเนี่ยนักเรียนเจอครูเหมาไปนะครับครั้งที่สองก็ครูพาทำแบบฝึกหัดแล้วครั้งที่สามครูเหมาก็พาทำในหนังสือนะครับ นี้ก็เป็นครั้งที่สี่วันนี้ครูย่อมก็จะมาพาทำในแบบฝึกหัดนะครับที่ สี่จุดสาม นะครับแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสาม ก็จะมีความ ซับซ้อนขึ้นมาจากเดิมนิดนึงนะครับนิดเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าความซับซ้อนที่เพิ่มขึ้นมานิดเดียวอย่างที่ครูว่าเนี่ยนะครับ ก็คืออะไรนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันเนาะก็อย่างที่บอกนะครับยังคงเป็นเรื่องของ การหาร้อยละอยู่นะครับก็ต้องอาศัยบัญญัติไตรยางศ์เหมือนเดิมนะครับแต่มีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอยู่นิดนึงครับมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอยู่นิดนึงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับผมและที่เราจะใช้เรียนในวันนี้นะครับก็อยู่ในแบบฝึกหัดนะแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสาม นะครับอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า เดี๋ยวก็ อ่าลองไปทำกันดูนะเดี๋ยวครูก็จะพาทำสองข้อนะครับเพราะว่าแบบฝึกหัดนี้มีสี่ข้อนะครับก็จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างสองข้อนะครับแล้วนักเรียนก็ไปทำเป็นการบ้านในข้อสามกับข้อสี่นะครับอ่าเดี๋ยวครูจะพาทำข้อหนึ่งข้อกับข้อสองนะครับอ่ะไปกันเลยครับ ครับผมแล้วเราก็มาดูกันในข้อที่หนึ่งนะครับอ่าอันนี้เราก็อ่านโจทย์ดูก่อนนะครับไม่ยากนะครับโจทย์บอกว่า เดือนมกราคมต้นไม้ที่หยกปลูกไว้สูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรอ่ะ เราก็ดูสิ่งที่เขาให้ก่อนนี่เขาให้ไว้ว่าเดือนมกราคมนะครับต้นไม้ที่หยก ปลูกไว้สูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรอ่ะขีดให้ถึงเดือนมกราคมก่อน นะครับเพราะเราเพราะมันเป็นข้อความที่สำคัญนะ เนี่ยนะครับเดือนมกราคมต้นไม้ที่หยก ปลูกไว้สูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับต่อมาเดือนสิงหาคมวัดความสูงได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่โจทย์ให้ทีนี้โจทย์ถามครับ ก็จะไฮไลท์ด้วยอีกสีหนึ่งโจทย์ก็ถามว่า ต้นไม้นี้สูงเพิ่มขึ้นจากเดือนมกราคมกี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับคำถามก็ถามมาตรงๆเลยว่าต้นไม้นี้สูงเพิ่มขึ้นจากเดือนมกราคมกี่เปอร์เซ็นต์ ไหมครับถามมาตรงๆแต่ทีนี้ เรา ยังไม่รู้ความสูงที่มันเพิ่มขึ้นนะครับแต่นักเรียนก็สังเกตได้จากตรงนี้นี่หนึ่งร้อยยี่สิบกับหนึ่งร้อยหกสิบแปดเห็นไหมครับเดือนมกราคมมันสูงหนึ่งร้อยยี่สิบพอถึงเดือนสิงหาคมมันสูงขึ้นสูงมาเป็นหนึ่งร้อยหกสิบแปดเราก็ต้องหาความสูงที่เพิ่มขึ้นก่อนเห็นไหมครับความสูงที่เพิ่มขึ้นตรงนี้เราก็หาได้ง่ายๆก็เอามาลบกัน เห็นไหมครับก็ อ่า ต้นไม้สูง เพิ่มขึ้นกี่เซนล่ะ ก็เอาหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับ ลบกับหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบแปดลบหนึ่งร้อยยี่สิบก็ได้ แปดได้สี่นะครับหกลบสองได้สี่ แปด แปดลบศูนย์ได้แปด หกลบสองได้สี่ก็เพิ่มขึ้นสี่สิบแปดเซนติเมตรอ่าอันนี้ เป็นสิ่งแรกที่เราต้องหาเนี่ยครับมันคือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอย่างที่ครูบอกครับโจทย์เขาจะไม่ให้ตัวเลขที่จะเราเอาเอ่อโจทย์เขาจะไม่ให้ตัวที่เราจะเอาไปเทียบตรงๆเราก็ต้องหาขึ้นมาอย่างข้อนี้เราต้องเอาความสูงที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์กับความสูงเดือนมกราคม เห็นไหมครับเราก็หาออกมาก่อนขั้นที่หนึ่งได้ออกมาละสี่สิบแปดเซนแต่ตรงนี้เราได้ความสูงเป็นเซนติเมตรเราก็เลยต้องเอาความสูงเป็นเซนติเมตรเนี่ยนะครับ ไปเปลี่ยนให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ไงเนี่ยเอาไปเปลี่ยนให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับเอาความสูงสี่สิบแปดเซนติเมตรเนี่ยไปเปลี่ยนให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นเราก็เลยต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์เพื่อเทียบกับหนึ่งร้อยให้มันออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ไหมครับ อ่าเราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ อ่าเทียบบัญญัติไตรยางศ์ออกมา อ่าก็แบ่งเป็นสองฝั่งใช่ไหมเออแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ อ่าฝั่งนี้เป็นเดือนมกราคมอ่า อ่าเดือน มกราคม ต้นไม้สูง หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเพราะเขาจะเทียบกับเดือนมกราคม เราก็เลยเอาเดือนมกราคมขึ้น แต่ถ้าเขาเทียบเดือนสิงหาเราก็ต้องเอาเดือนสิงหาขึ้นแต่ข้อนี้เขาเทียบเดือนมกราคมรู้ได้ไงล่ะ ก็ตรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหมเขาเทียบเดือนมกราคม นะครับทีนี้เราก็เทียบไปที่เดือนสิงหาเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ อ่าเดือน สิงหาคมนั้นเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นสี่สิบแปดเซนติเมตร อ่าก็มาจากที่เราคิดเอาไว้ครับมาจากที่เราคิดเอาไว้เห็นไหมเดือนมกราสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเดือนสิงหาก็เพิ่มสี่สิบแปดเซนติเมตรเราก็สามารถมองเห็นคำตอบละ มองมองเห็นความ เอ่อเขาเรียกว่ามองเห็นลักษณะของคำตอบก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเทียบกับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดใช่ไหมครับหนึ่งร้อยมันก็ต้องน้อยกว่าสี่สิบแปดคำตอบข้อนี้ต้องน้อยกว่าสี่สิบแปดเห็นไหมครับ ก็อย่างที่ครูบอกไปแล้วครับเราก็แบ่งออกมา เวลาเทียบบัญญัติไตรยางศ์นักเรียนต้องพยายามแบ่งเป็นสองฝั่ง อ่าบรรทัดที่สองก็เทียบหนึ่งเห็นไหมบรรทัดแรกเขียนสิ่งที่โจทย์ให้บรรทัดที่สองเทียบหนึ่ง นะครับเดือนมกราคม ต้นไม้สูง หนึ่งเซนติเมตรเทียบหนึ่ง นะเดือนสิงหามันก็จะไม่ค่อยเพิ่มแหละเพราะว่ามันแค่หนึ่งใช่ไหมเออ เดือนสิงหาก็เพิ่มขึ้นต้องเพิ่มขึ้นไม่ถึงหนึ่งอ่ะ ก็สี่สิบแปดส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะครับตรงนี้ก็ยังไม่ต้องรีบตัดนะยังไม่ต้องรีบตัดจริงๆสี่สิบแปดกับหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมันก็ตัดกันได้ด้วยแม่สิบสองอะไรประมาณนี้แต่เรายังไม่ต้องตัด นะครับเราเก็บไว้ตัดบรรทัดสุดท้ายนะครับทีนี้บรรทัดสุดท้ายเราก็ไปเทียบกับหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าเดือน มกราคมนะครับ ต้นไม้สูงหนึ่งร้อยที่เราต้องเทียบหนึ่งร้อยก็คือร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์มันต้องเทียบกับหนึ่งร้อยครับนักเรียนนะครับ อ่าถ้าต้นถ้าเดือนมกราคมต้นไม้สูงหนึ่งร้อยนะครับ เดือนสิงหาคม ก็จะเพิ่มขึ้น ก็เอา หนึ่งร้อยเนี่ยไปคูณกับหนึ่ง นะครับเนี่ยสี่สิบแปดส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือหนึ่งก็คูณด้วยหนึ่งร้อยซะ อ่ะก็คูณอ่ะแล้วก็มองไม่เห็นเดี๋ยวตัดให้เห็นก่อน อ่ะตัดด้วยปากกาสีแดงให้นักเรียนเห็นเอาศูนย์ตัดศูนย์ก่อน นะหนึ่งร้อยก็เหลือสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบก็เหลือสิบสองว่าสิบสองไปตัดสี่สิบแปด สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สี่ สี่สิบแปด นะครับสิบสอง สี่ สี่สิบแปดก็ได้สี่คูณสิบนะครับสี่คูณสิบก็เท่ากับ สี่สิบก็เขียนไม่พอแล้วขอเขียนบรรทัดนี้นะขอเขียนข้างล่างนี้นะครับ สี่สิบเซนติเมตรนะมันเขียนไม่พอครูก็เลยขอเขียน ขยับมาข้างล่างนิดนึงอ่ะมันบางอยู่นิดนึงเดี๋ยวขอขยับอีกนิดนึง ขอขยับอีกนิดนึงนะครับก็จะได้เท่ากับ สี่สิบ เซนติเมตรแหมกระดานเราก็ช่างน้อยเหลือเกินไม่เหมือนกระดานในห้องเรียนที่ใหญ่ๆนะครับ นะครับคิดถึงบรรยากาศอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็รู้คำตอบแล้วว่ามันเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับก็ดังนั้น นะครับ อ่า ดังนั้นนะครับ ต้นไม้ สูงเพิ่มขึ้น จากเดือน มกราคมนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตอบได้แล้วข้อนี้นะครับ ก็ตอบ ครับจริงๆมันก็บอกมันก็ต้องบอกว่าสูงเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดือนมกราคมนั่นแหละครับใช้คำนี้ก็ได้นะครับ อ่า ก็ตอบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงเพิ่มขึ้นจากเดือนมกราคม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตอบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียบร้อยครับข้อนี้อ่ะซูมออกให้นักเรียนดูสักนิดหนึ่งนะครับก็ ข้อนี้ก็คือเพิ่มขึ้นมาก็คือในส่วนของเราจะต้องเอ่อคิดความสูงขึ้นมาก่อนนะครับเพราะโจทย์เขาจะไม่บอกความสูงที่เพิ่มขึ้นซึ่งเราในข้อนี้เราก็คิดได้สี่สิบแปดแล้วเราก็เอาสี่สิบแปดไปเทียบนะครับ เอาหนึ่งร้อยยี่สิบเทียบสี่สิบแปดแล้วก็เอาหนึ่งเทียบแล้วก็เอาหนึ่งร้อยเทียบเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ออกมาซึ่งวิธีการเทียบเนี่ยครับเหมือนของเดิมเหมือนของเดิมเพียงแต่เพิ่มเติมขึ้นมาคือต้องหาสิ่งที่จะเอาไปเทียบนะครับเพราะนั้นแบบฝึกหัดเนี่ยมันก็จะมุ่งตรงนี้แหละครับนักเรียนต้องหาสิ่งที่เอาไปเทียบอ่ะ เดี๋ยวลองไปดูข้อสองกันครับ ไปดูข้อสองกันนะครับ ครับแล้วเราก็มาดูกันในข้อที่สองนะก่อนอื่นก็ต้องอ่านโจทย์ก่อนนะครับพยายามอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อนนะครับซึ่งอย่างที่ครูบอกไปแล้วนะ โจทย์เรื่องร้อยละกับเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ยากนะเพราะโจทย์มันจะถามมาตรงๆนะครับอย่างเช่นข้อนี้โจทย์บอกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับ มีผู้เข้าชมพิพิธภัณฑ์อ่าไฮไลท์สีแดงก่อน อ่ามีผู้เข้าชมพิพิธภัณฑ์ สามพันสองร้อยยี่สิบ คนนะครับ สัปดาห์นี้มีผู้เข้าชม นะครับ สองพันสี่ร้อย คนก็แปลว่าน้อยลงใช่ไหมน้อยลงจากสัปดาห์ที่แล้ว นะครับโจทย์ก็ถามว่า สัปดาห์นี้มีผู้เข้าชมลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วร้อยละเท่าใดอันนี้ไฮไลท์สีน้ำเงินเพราะว่า เป็นคำถามใช่ไหมคำถามเขาก็บอกว่าเนี่ย สัปดาห์นี้มีผู้เข้าชมนะครับ ลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วร้อยละเท่าใด เห็นไหมเราก็ ไปหาออกมาก่อนว่ามันลด ลงกี่คนเห็นไหมครับ <coughs> เสร็จแล้วเราก็เอา ลดลงกี่คนเนี่ยไปเทียบเป็นร้อยละเพราะข้อนี้โจทย์ถามร้อยละเราก็ไปเทียบเป็นร้อยละก็เหมือนกับเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นแหละแค่เขียนไม่เหมือนกันแค่นั้นนะครับแค่เขียนไม่เหมือนกันแค่นั้นอ่ะ ก็เริ่มวิธีทำเลยนะครับ นะครับวิธีทำก็เริ่มจากการ หา จำนวนผู้ชมที่ลดลงนะครับ อ่า ก็ อ่าผู้เข้าชม อ่าผู้เข้าชมพิพิธภัณฑ์นะย่อว่าผู้เข้าชมเนี่ยนะครับ ลดลงเท่าไหร่ครับ ก็เอา สามพันสองร้อย นะครับ ลบกับ สองพันสี่ร้อย นะครับ ก็อ่าศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ก็สองลบสี่ไม่ได้ก็ยืมมาเป็นสิบสองก็สิบสองลบสี่ก็ได้แปด ก็ได้แปดร้อยคนนะครับสามถูกยืมมาก็เหลือสองลบกันได้ศูนย์ก็ได้แปดร้อยคน ก็เวลาลบก็งึมงำงึมงำบ่นนิดนึง <laughs> ไม่ใช่หรอกก็คิดคิดในใจไปด้วยนะครับคิดในใจไปด้วยใครคิดในใจมันก็ตั้งลบก็ตั้งใส่กระดาษทดลบก็จะได้แปดร้อยคนอันนี้อ่ะตรงนี้เป็นแปดร้อยคนทีนี้ เราก็ต้องเอาแปดร้อยคนเนี่ยไปเทียบเป็นร้อยละ นะครับเราก็ต้องเอาแปดร้อยคนเนี่ยไปเทียบเป็นร้อยละครับ เห็นไหมเรารู้เป็นคนไงแต่เรายังไม่รู้เป็นร้อยละเราก็เอาไปเทียบเป็นร้อยละทีนี้เราก็ต้องเทียบจากสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับเทียบจากสัปดาห์ที่แล้วเพราะนั้นเราก็ต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์จากสัปดาห์ที่แล้ว เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ อ่า เราเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับก็ อ่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับ อ่าผู้เข้าชม หรือมีผู้เข้าชม สามพันสองร้อย คน ก็ลดลง นะครับ แปดร้อย คน เห็นไหมสัปดาห์ที่แล้ว สามพันสองร้อย ลดลง แปดร้อย คนเราจะเทียบ สามพันสองร้อย ให้เป็น หนึ่งร้อย เพราะนั้น คำตอบมันก็ต้องน้อยกว่า แปดร้อย นะครับต้องน้อยกว่า แปดร้อย ก็ อ่าอย่างที่บอกนะครับก็พยายามสร้างฝั่งแบ่งฝั่งให้ดี นะครับบรรทัดที่สองก็เทียบหนึ่งนะครับ บรรทัดที่สองก็เทียบหนึ่งนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผู้เข้าชม หนึ่งคน ก็จะลดลงนะครับก็แปดร้อยส่วน สามพันสองร้อย นะครับก็ขวาส่วนซ้ายหรือหลังส่วนหน้านั่นเองครับคน นะครับแล้วก็ บรรทัดสุดท้ายก็เทียบนะครับกับหนึ่งร้อย นะครับถ้าสัปดาห์ที่แล้ว นะครับ ผู้เข้าชม หนึ่งร้อยคนนะครับทำไมเราถึงต้องเทียบหนึ่งร้อยก็เปอร์เซ็นต์กับร้อยละมันเป็นการเทียบหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะลดลงเราก็เอาหนึ่งร้อยไปคูณนะครับ ไปคูณกับหนึ่งในที่หนึ่งในที่นี้ก็คือแปดร้อยส่วน สามพันสองร้อย ก็คูณด้วยหนึ่งร้อยโอ้โหเลขกลมๆนะครับเลขกลมๆก็คือเลขมันมีศูนย์นะก็ตัดง่ายครับเลขกลมๆตัดง่ายนะครับ ก็ขยับขึ้นมาแล้วก็ตัดให้นักเรียนดูก็ เนี่ยศูนย์ตัดศูนย์ไปเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ เห็นไหมเอาศูนย์ตัดศูนย์สองตัวก็แปดตัดสามสิบสอง แปดหนึ่งแปด แปดสี่สามสิบสองแล้วก็เอาสี่ไปตัดหนึ่งร้อย สี่หนึ่งสี่ สี่ยี่สิบห้าได้หนึ่งร้อยนะครับ ก็ได้ ยี่สิบห้า คน เห็นไหมถ้าเป็นหนึ่งร้อยก็คือยี่สิบห้าคนก็เทียบได้กับ ร้อยละยี่สิบห้าข้อนี้ถามร้อยละเราก็ตอบเป็นร้อยละนะครับ ก็ดังนั้น นะครับ ผู้เข้าชมแล้วก็สรุปให้ได้ใจความนะครับ ลดลง จาก สัปดาห์ที่แล้ว ร้อยละยี่สิบห้านะเขาใช้คำว่าร้อยละเราก็ต้อง ร้อยละยี่สิบห้าจริงมันก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกันนั่นแหละครับแต่โจทย์ถามเป็นร้อยละเราก็ต้องตอบเป็นร้อยละก็ตอบร้อยละยี่สิบห้า ก็เขียนคำตอบ ตอบนะครับ ร้อยละ ยี่สิบห้าครับผม ก็ เสร็จเรียบร้อยข้อที่สองอ่ะให้ดูภาพรวมทั้งหมดก่อน นะครับภาพรวมทั้งหมดก็แบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับอ่า อ้าวบางนิดนึงนะครับอ่าก็ร้อยละยี่สิบห้า เห็นไหมครับไม่ยากครับทั้งสองข้อเลยเพราะฉะนั้นการบ้านที่เหลือทั้งสองข้อของนักเรียนก็ไม่ยากครับเพียงแต่เราจะต้องหาสิ่งที่เอาไปเทียบให้ได้ก่อนนะครับโจทย์วันนี้เขาก็คือเขาจะไม่ให้ตัวเทียบเรามาตรงๆนะครับเราต้องมีการไปหาตัวที่เทียบออกมาก่อนนะครับก็อ่านโจทย์ให้ดีว่าเขาเอาอะไรไปเทียบกับหนึ่งร้อยแค่นั้นเองนะครับ ก็เรียบร้อยนะอ่ะเดี๋ยวไปดูการบ้านกันนะครับ ครับแล้วก็มาถึงการบ้านของนักเรียนนะครับก็เราทำไปพร้อมกันในข้อหนึ่งกับข้อสองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการบ้านก็จะอยู่ในหน้าถัดไปนะครับก็คือหน้าหนึ่งร้อยสิบหกนะครับ อ่าอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสิบหกก็ข้อที่สามกับข้อที่สี่นะครับก็จะคล้ายกับข้อหนึ่งกับข้อสองเลยนะครับไม่ยากนะครับก็อ่านโจทย์ให้ดีนะครับแล้วก็ตั้งใจทำนะครับการบ้านก็ ครูกับครูเหมาก็จะให้ไม่ค่อยมากนะครับให้พอดีพอดีให้นักเรียนได้ทำแล้วก็ดูคำตอบนะครับแล้วก็จะตามไปเฉลยให้ในตอนที่เรา ไปมีตติ้งไปพบกับนักเรียนนะครับก็ครูก็จะไล่เฉลยให้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่านะครับก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปพบกันในมีตติ้งในทุกๆสัปดาห์ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ อ่าแล้วก็เช่นเดิมนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ทางเอ่อเจ้าของลิขสิทธิ์หนังสือที่เราใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ก็มาจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับสสวทกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับเราก็ได้นำเนื้อหาทั้งในหนังสือเรียนและก็แบบฝึกหัดนะครับในส่วนนี้เราอยู่ในเล่มที่หนึ่งอยู่นะครับ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในช่วงออนไลน์ในในครั้งนี้นะครับในทุกๆคลิปเลยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณครับ